ซื้อสั่งเรื่องเราก็หาชื่อมาให้ ลงอ่ะ ในถ้าตามส่วนถ้าไม่ได้ ของฟังนี้ อ่ามันนึก
สวัสดีครับ เอฟ ซี สุภูสุคนสวัสดีทุกๆประเทศนะครับพี่น้องมื้อนี้ก็ มาเห็ดหอมพี่น้องนะครับ มาเก็บเก็บหอมพี่น้องนะครับหอมหัวใหญ่นะครับไป ไปเบิ่งกันสาวๆเก็บหอมไปจังไดครับชีวิตในเกาหลีแต่ละมื้อนะพี่น้อง นะครับมีแต่หัวใหญ่ๆนะครับพี่น้อง วันนี้มาเก็บหอมนะครับ ไม่ได้ไปทำกระเทียมนะครับ ไปเบิ่งผู้สาวเก็บหอมพี่น้องโอ้หอมบ้านเขาเจ้าพี่น้องโอ้คีรีอยู่นะครับ นะ เก็บมาสวนหนึ่งแล้วนะครับนี่สวนที่สองนะครับ สาวๆเก็บหอมนะครับ อันนี้เก็บหอมนะครับ
มันก็เหมือนหอมแดงไม่ใช่หอม
เก็บหอมเก็บหอมพี่น้องเก็บใส่ถุงใหญ่นะครับ เก็บใส่ถุงใหญ่ๆเลย หอม หอมหัวใหญ่คักพี่น้อง พักกินข้าวเช้านะครับสามโมงเช้าพี่น้องพักเบรกนะครับ เกาหลีก็จะประมาณนี้นะครับพี่น้องพักเบรกบ่ายสามนะครับอ้นสามโมงเช้า แล้วก็บ่ายสามนะครับตอนนี้กินข้าวเช้าครับ สามโมงเช้า ไป โอ้สะออดหอม หัวกระจอพี่น้องดู หัวหอมกระจอใหญ่คักพี่น้อง เห็ดเกาหลี ไปกินข้าวกันครับ สวนที่สองนะพี่น้องนะครับติดกันนะพี่น้องนะครับ สวนแรกอยู่ฝั่งนี้พี่น้อง นะครับ สวนแรกเก็บตอนเช้ามา มาหอดมือเสามาเก็บสวนนี้พี่น้องแต่แต่ว่าสวนก็อยู่ใกล้ๆกันนะครับ เก็บใส่ถุงง่ายๆพี่น้องไว้นะครับโอ้ ใส่ถุงบิ๊กแบ็คง่ายๆไว้น้ำมันก็ รถโรงงานมาเอาพี่น้องก็ยกขึ้นนี้นะครับเก็บใส่ถุงนี่แหละพี่น้องเพิ่น นะครับเก็บใส่ถุงบิ๊กแบ็คใหญ่ๆนะครับ กองไว้เป็นจุดเป็นจุดพี่น้องนะครับ อ่ะกินข้าวกัน
พ่อแม่ไอพ่อโพสพ่อโพสหาคนงาน
กินข้าวพี่น้อง เมือง
แล้วแม่ของแม่
ฝรั่งก็มากินข้าวน้ำเด้อมื้อนี้พี่น้อง
ว่าน่าจะเป็นแม่
ฝรั่งก็มากินข้าวน้ำมึง เพิ่นกินเพิ่นเพิ่นอืมเพิ่น
ป่า
ฝรั่งเว้าลาว
เนี่ยบูเพิ่นเว้าลาวก็เป็นพี่น้องมึงด้วยป่ะเนี่ย เว้าลาวก็เป็นอืม
โจโจโจนี่เนาะ
เว้าเว้าลาวก็เปลี่ยนเด้อพี่น้องกิน
ไม่ขออนุญาตเลยอ่ะ
อาย
อืม
อายเป็นเจ้า
<laughs> เออพี่น้อง
คนตาเบิ้งคนตาเบิ้งมาจากเบิ้งคนตาเบิ้ง
อายเนาะ เออ
เออเพิ่นว่าเพิ่นก็อายเป็นที่ว่าซั่น
เป็นเหรอ
เออเลย
อู้ผู้ สาวฝรั่งเว้าอีสานก็เป็นพี่น้องมาเด้อกินข้าว
สาวฝรั่งหนูจี๊ด
อืม
ไม่ขออนุญาตเลยเนาะ
อืม
เอาแบบ
เอาจ่อๆเลยเด้ดิพี่น้อง
ผักเห็นหัวซิวลุ่มคน
เนาะเอ้า คือเว่าเป็นเนาะบัดนี้เนาะ คือว่าเป็นเนาะพี่น้อง
แอปเพิบกับบ่ใส่ให้จักหน่อยมาเถอะ
อืม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะไปแต่งให้สวยเลยแหละ
เพิ่น เพิ่น เพิ่นเว้าอีสานก็เป็นพี่น้องเอ้ย
มันยกไปสายถอดวงแล้วจบ
เวลาพักกินข้าวพี่น้องช่วงเช้านะครับ
เฮ้ยเลขามันเหมาเนาะเขาไม่ได้เหมาแล้วมันเนาะ
จุ่มเป็นจุ่มนะพี่น้อง นอนกลางดินกินกลางทราย
ที่ก็จะยกใส่แทรกเตอร์แล้วก็จะยกใส่สิบล้อก็คือจบ
ชีวิตในต่างแดน
อันนี้ยกจากสิบล้อไปลงใส่กล่องเลี้ยงโรงงานอีกแบบนี้ เติมอีกตายแล้วอ่ะ
สบายนั่งยาก
อิ่มแล้ว
ไอ้ก้อนนางคุบหุบสักวันแน่
บุ้ม
อายอยู่นะ
<laughs>
นี่นะไอ้อ้วน
ผู้สาวก็ในเกาหลีพี่น้อง สาวไทยในเกาหลี สาวลูกครึ่งก็มีได้ผู้งามก็อย่างนี้พี่น้อง
เดี๋ยวยังไม่จบยังแก้วอยู่
F F เอฟ ซี อันผู้ใดสนใจสาวอัน ต่างชาติก็ได้เด้อพี่น้องเพิ่นดูรัสเซียพุ่นเด่น
เขามีผัวแล้ว หนูยังไม่มี
โอ้นี่ซะบ่มี
เดี๋ยวผัวดู
<laughs> มามาติดต่อมาพี่น้อง เออ กินข้าวแล้วก็ลงงานต่อพี่น้องนะครับ มีงานต่อนะครับ เก็บหอม พี่น้อง งานกระเทียมงดสองวันแล้วนะครับไปให้มาเฮ็ดหอมเบิ้งพี่น้องนะครับ กระเทียมกับหอมก็เก็บพร้อมกันนี่พี่น้อง เก็บพร้อมกันทั้งหอมทั้งกระเทียมฤดูกาลพี่น้องช่วงนี้ในเกาหลีนะครับ เก็บหอม เก็บกระเทียมนะครับเสร็จจากหอมกับกระเทียมแล้วก็สิเป็นมันคำจ่ามันฝรั่งนะครับพี่น้อง หัวหอมก็เจ้า งามคักนะครับ วันนี้อากาศดีนะพี่น้อง พักกินน้ำพักกินน้ำพี่น้อง โอ้
มาอีกแล้วเจ้าเนี่ยโอ้โห ถ่ายอยู่คนเดียว
พักกินน้ำพุ่นนะเออ
ดาวติ๊กตอกไปอยู่คนเดียววันนี้คนเดียว ร้องบอก
พักกินน้ำพี่น้องพักเบรกมาผู้สาวเก็บหอม
บอลล้อก็ได้เด้
ไปนั่งเศร้าเมื่อยนะพี่น้อง นั่งเศร้าเมื่อยครับโอ้ ยาวมาแตะเศร้าพี่น้อง อากาศเอานะครับมื้อนี้บ่แดดแต่ว่าเอาพี่น้อง นี่ละชีวิตในต่างแดนพี่น้อง เฮ็ดคักๆแล้วก็เศร้าเมื่อยนะครับ ว่าจะได้เงินเขา อืม <laughs> เบิ่งพี่น้องกินไอศกรีม <laughs> กินไอศกรีมมาเนี่ย
มาตัวเองที่ประเทศที่คนตามมาหา
โอ้ <laughs> พากันนั่งกินไอศกรีมนะครับ พักเบรกพี่น้อง นั่งกินไอศกรีมมุ่น ทั้งหนึ่งเซลฟี่ฮอดไอศกรีมบาทนี่
อุ้ยรถบ้านใครอะระบายใครวะ
ไหน
เอาระบายใครวะสีน้ำตาลน่ะแม่ใครรู้จักมัน ไม่เขาไม่เพน
เบิ่ง
รู้จัก
นั่งพักผ่อนพี่น้อง กินไอศกรีม ย้ายสวนมันพี่น้องสองสวนแล้วแล้ว ย้ายสวนที่สามนะครับ ย้ายสวนย้ายสวนโอ้ฝนก็ตกบาดนี่ ฝนก็ตก ฝนตกฝนตกย้ายสวน จะไม่ได้เครื่องมือซะบ่น้อวันนี้ เป็นงานแมบแมบกินข้าวอีกแล้ว
เออ
โอ้ กินข้าวกินข้าว งามแมบแมบกินข้าวอีกแล้วนะครับพี่น้อง นี่ก็เก็บหอม
วันที่สิบสี่
เอิดมือนะครับสิบสี่สิบห้าหรอ
เออสิบห้าแท้
เออวันนี้สิบห้า
วันนี้สิบห้า
ฝนก็จะตกนะครับพี่น้อง ไปกินข้าว ใส่ถุงเสร็จแล้วพี่น้องนะครับ อู้หลายคักหอมเพิ่นสามสวนแล้วพี่น้อง อันนี้ก็ถิ่มที่พี่น้องเลยนะครับ นี่เขาเจ้าสิถิ่มครับ มันเสียครับบ่ได้เสียหลายที่พี่น้องกินได้เด้ครับ กินได้นะครับนี่มีตำหนิเขาเจ้าบ่เอานะครับ เก็บเนี่ยกินได้พี่น้องสินะครับ ตำหนินิดน้อยๆเขาเจ้าก็บ่เอาครับ จะมีตำหนินะพี่น้อง โอ้หัวใหญ่เลยพี่น้องนี่ ตำหนิมันเป็นบางไดนี่ ตรงนี้มันก็สีคล้ายๆว่ามันกินเน่าพี่น้องนะครับ แต่ว่ามันก็บ่เน่าดอกแบบ ถ้าไม่สวยเขาก็ไม่เอาเขาก็ทิ้งนะพี่น้อง กินได้ครับนี่พี่น้อง นะครับ อ่ากินข้าวเที่ยงนะครับ เพื่อนฟังเพื่อนก็ระบายให้กันพี่น้อง หลายนี่พี่น้องมันเสียนะครับ กินได้พี่น้อง กินได้นะครับ แต่หัวใหญ่ๆงามๆพี่น้อง นี่สิเลย ที่ก็กินได้เด้พี่น้อง เจ้าของบ่เอานะครับ เขาบ่เอา ของเสียนะครับ อ่ากินข้าวพี่น้องนะครับ กินข้าวกัน ตอนนี้ก็นั่งโต๊ะมีแห้งนะพี่น้องพักเที่ยงนะครับกินข้าว พักเที่ยงกินข้าวพี่น้อง มื้อนี้ก็บรรยากาศดีคักนะพี่น้องมาเฮ็ดงานกับบ่มีนะครับ อากาศครึ้มพี่น้องมื้อนี้ ฝนก็สิตกนะครับ ประมาณบ่ายบ่ายสองพี่น้องพยากรณ์บอกบ่ายสองตกนะครับโอ้ดอกไม้งามงามกันนะครับ อ๋อสำหรับพี่นี่ก็บ่มีหยัง หลายนะครับพี่น้องก็ การทำงานในเกาหลีมาให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ ขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี สุผู้สุคนนะครับที่เป็นกำลังแรงใจให้มาตลอดนะครับ กะ เฟซบุ๊ก กะคนอุดรพัดทินนะครับ ช่อง YouTube กับชีวิตในเกาหลีเนาะครับ ขอบบุญขอบคุณสุผู้สุคนนะครับอ๋อพี่นี่ก็เข้าว่าสวัสดีครับอายองเซโย บ๊ายบายเจอกันใหม่นะครับ